สวัสดีจ้า สาวบ้านงิ้ว Channel จ้า มื้อนี้สาวบ้านงิ้วได้กล้วยเด้อจ้ะกล้วยหอม พี่น้องมันยังไม่งอมดีเลยจ้ะแต่ว่าเอามาจิ้มนี่จ้ะน้ำผึ้งน้ำผึ้งเอามาราดน้ำผึ้งกินจ้ะ สาวบ้านงิ้วรอให้มันงอมๆก่อนนี้ก่อนจะกินน่ะอีกทีอะจ้ะแต่ว่าวันนี้เราเอามาชิมก่อนพี่น้องกล้วยหอม อยากกินอยากกินพี่น้องนึกอยากกินซื้อมา2หวีแล้วจ้ะเดี๋ยวเอาไปบ่มเอาไว้ก่อนนะจ้ะ ไว้ให้มันงอมๆก่อนนี่ หวีละ60 บาทเด้อจ้ะนี่พี่น้อง มา ทานกล้วยหอมด้วยกันเด้อจ้าพี่น้อง กล้วยหอมกล้วยหอมพี่น้อง มันเป็นสีมืดๆพี่น้องและสาวบ้านงิ้วก็มีข้าวโพดด้วยเด้อจ้ะข้าวโพดต้มสุกร้อนๆเลยพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อจ้ะนี่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อจ้ามา กินข้าวโพดกับ กล้วยหอมด้วยกันเด้อจ้า มื้อนี้สาวบ้านงิ้วเอามากิน ก็น้ำผึ้งนะพี่น้อง น้ำผึ้งน้ำผึ้ง กล้วยนี่เดี๋ยวสาวบ้านงิ้วจะบ่มเอาไว้จัก2 วันพี่น้อง ให้มันสุกๆงอมๆกว่านี้อ่ะ แมงวัน สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เขามารับชมช่องสาวบ้านงิ้ว Channel ด้วยจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า มากินด้วยกันเด้อจ้า มาทักทายได้เด้อจ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เขามารับชมช่องสาวบ้านงิ้ว Channel ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านงิ้ว Channel ด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ให้กำลังใจช่องสาวบ้านงิ้ว Channel ได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะ มีพี่ๆเพื่อนๆเขามาหามาทักทายมาจับมือ มาพูดด้วย ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เขามารับชมช่องสาวบ้านงิ้ว Channel กล่องมันสิมืดๆหน่อยเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวก็มืดๆหน่อยจ้ะนี่ พี่น้องกล้วยมันยังไม่ค่อยงอมดีหน่อยมันยังไม่ทันนั่นดีมากจ้ะ เป็นแบบนี้แหละแต่สาวบ้านงิ้วชอบเอามาจิ้มแบบนี้ มากินด้วยกันเด้อจ้า กล้วยหอมกล้วยหอมพี่น้อง หวีใหญ่ใหญ่พี่น้อง มีหอดสองหวีนะพี่น้อง เด้อสาวบ้านงิ้วจะเอาไปบ่มไว้อีกทีจ้ะ มืดๆพี่น้องเหือ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องพายุเนาะ สาวบ้านงิ้วก็มี ข้าวโพดด้วยจ้ะนี่ บรรยากาศดีดีพี่น้องฝนตก หมดวันหมดคืนเลยพี่น้อง โอเคจ้า พี่ๆเพื่อนๆที่เขามารับชมช่องสาวบ้านงิ้ว Channel สาวบ้านงิ้ว Channel ก็ขอจบคลิป กล้วยหอม กินกล้วยหอมเอาไว้เท่านี้เด้อจ้า เดี๋ยวจะไปบ่มไว้มันงอมๆกว่านี้เด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านงิ้ว Channel เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจ ให้กัน ตลอดไปอย่างนี้ เด้อจ้า ขอบคุณจ้า